อมรินทร์ทีวี
ไกลสุดขอบฟ้าตามหาหัวใจ อีกครึ่งที่หายคงอยู่ตรงนั้น ครึ่งใจทางนี้ยังห่วงหา ฟ้ากว้างบังตาใหญ่แกล้งกัน เชื่อว่าอาจสักวันจะผ่านพบเจอ เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจข้างใน ไม่เคย หลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัด
ฟาร์มเฮาส์ลุคใหม่หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน
พลัดพรากจากพ่อมีส่วนไหมที่ทำให้พี่ครีมเข้ามาอยู่ข้างในนี้
ถึงจะเลวก็รักพ่อ
อยู่ฝั่งนู้น
ถ้าพ่อรู้ว่าเราอยู่จุดนี้กลัวพ่อรับไม่ได้ไหมครับ
พ่อกลัวอยู่แล้วครับเราเป็นพ่อ เรายังสงสารลูกเลยลูกต้องโดนเพื่อนล้ออยู่แล้วพี่
เคยไปมีลูกสาวอยู่ที่ไหนมาก่อนนะเปล่า
ไม่เคย
รายการอีเต้ยอีจันขอชี้แจงให้ชัดเจนว่า ซีรีส์ความหวังคนคุกเราไม่มีเจตนาในการสร้างความสงสารหรือเรียกร้องความเห็นใจให้กับผู้ต้องขังและเราไม่ได้มองว่านักโทษคือเหยื่อของสังคมแต่เราเชื่อว่าในความผิดพลาดของใครคนหนึ่งยังมีบทเรียนที่คนทั้งสังคมสามารถเรียนรู้ร่วมกันได้เรื่องราวเหล่านี้ไม่ใช่เพื่อสนับสนุนให้ใครผิดซ้ำแต่เพื่อเตือนใจและสะท้อนผลลัพธ์ของการกระทำ โดยเฉพาะสำหรับเยาวชนหรือใครก็ตามที่กำลังลังเลในเส้นทางชีวิตเราอยากให้เห็นชัดเจนว่าการกระทำผิดกฎหมายมีราคาที่ต้องจ่าย และบางครั้งราคานั้นก็คือการเสียคนที่เรารักไปตลอดชีวิต เราเข้าใจและเคารพทุกความรู้สึกของครอบครัวผู้เสียหายรวมถึงครอบครัวของผู้กระทำผิดที่อาจไม่ได้เลือกให้ชีวิตมาเป็นแบบนี้ ทุกการตัดสินใจของทีมงานยึดหลักความยินยอมและความปลอดภัยของทุกฝ่ายเป็นสำคัญ เราเพียงขอทำหน้าที่ผู้ถ่ายทอดอีกมุมของความจริงในสังคมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เมื่อความผิดพลาดนำทางให้ชีวิตคนคนหนึ่งมาอยู่ในรั้วกำแพงสูง แต่ทว่าหลังกำแพงไม่ใช่จุดจบของชีวิต ก็ไม่แปลกในความเป็นจริง ว่าความหวังของพวกเขายังคงดำเนินไปพร้อมกับหัวใจที่ยังเต้นอยู่ คำถามคือ ในมุมของคุณแล้ว พวกเขายังควรที่จะได้รับโอกาส ได้ทำตามความหวังอยู่หรือเปล่า นี่คือนย.ครีม ผู้ที่บอกว่าเธอก้าวสู่แดนของคนพลาด เพราะความรักที่มาพร้อมกับความประมาท จนทำให้เธอลืมรักตัวเองแหละครับ
จับได้ว่าเขาอะขายยาเริ่มขายยาเราก็เลยบอกให้แฟนหนี ที่เหลือเรารับเอง เรารับผิดชอบแทนแฟน แต่เราไม่คิดถึงระยะไกลเลยว่าพี่น้องพ่อแม่เราต้องเดือดร้อนขนาดไหน
ความผิดพลาดนั้นแน่นอนว่าย้อนเวลากลับไปแก้ไขไม่ได้ ชีวิตข้างหน้าของเธอจึงเหลือเพียงโอกาสที่จะได้เริ่มต้นใหม่ และความหวังที่กำลังจะขอให้อีเต้ยอีจันช่วยสานต่อนี่แหละครับ
ย้อนกลับไปในวัยเด็ก เด็กหญิงครีมกับคุณพ่อชีวิตครอบครัวเป็นยังไงคุณพ่อคุณแม่ที่บ้าน
ตอนนั้น ที่จำได้ก็คือ ครอบครัว มีบ้านจัดสรร อยู่บ้านกันนะคะเป็นบ้านจัดสรร
อยู่บ้านกัน พ่อแม่
ใช่ค่ะพ่
ลูก
อแม่ลูกใช่ค่ะตอนนั้นอยู่กรุงเทพค่ะ
เป็นคนกรุงเทพ
ใช่ค่ะเป็นคนกรุงเทพ อยู่ดอนเมืองอะค่ะ
อ๋ออยู่แถวดอนเมือง
ใช่เพราะพ่อทำงาน รัฐวิสาหกิจพ่อทำงานการเคหะแห่งชาติแล้วแม่ก็ เป็นแม่บ้านนะคะแต่ว่าแม่ก็รับจ้างทำความสะอาดโรงเรียน จำได้ว่าตอน8 ขวบ พ่อก็ยังอยู่กับแม่แล้วหลังจากนั้นสักจบสักประมาณป.6 พอจบป.6 จะขึ้นม.1 พ่อมีแฟนใหม่ แล้วแม่ก็จับได้
อ๋อ
พอแม่จับได้หลังจากที่จบป.6 ปุ๊บ
อืม
พ่อก็ มารับไปอยู่ด้วยคือมีลูก4 คนก็จะแบ่งกันคนละ2มารับพี่กับพี่สาวไปอยู่กับพ่อตอนนั้นพ่อก็ไปอยู่กับแฟนเขาที่แฟลตเคหะ และแม่ก็อยู่บ้านเหมือนเดิมเพราะพ่อให้บ้านแม่ เขาเอาไปไม่ได้เพราะว่า ยังไงก็เมียหลวง ทีนี้เราก็ไปอยู่กับพ่อแต่ว่าความที่ แม่เลี้ยงกับลูกเลี้ยงอะค่ะแล้วเขาก็ต้อง มามีความรับผิดชอบเด็กสองคนนี้คือไม่ใช่ลูกเขา
อ่า
เขาก็หาเรื่องต่างๆนานาแต่พ่อไม่เคยเข้าข้างเขาเลยเข้าข้างลูก เข้าข้างลูกหมดเลย พอเข้าข้างลูกปุ๊บเขาก็มีปัญหากันทั้งๆที่เขาเพิ่งจะอยู่ด้วยกันได้ไม่นาน
อืม
เขาก็มีปัญหากันในครอบครัวค่ะทีนี้ทางบ้านเราทางยายทางแม่เรารู้ตอนนั้นเขาก็มาคุยกับพ่อว่าเขาขอกลับเขาขอเอากลับเพราะว่า จะมาตีหลานเขาจะอะไรอย่างเงี้ยคุณเขาก็ไม่พอใจ
อืมอืมอืม
เขาก็บอกว่าเขาเลี้ยงกันได้เขาก็เอากลับ แต่ทีนี้การที่ว่าแม่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว
ครับ
ทำงานแค่เป็นแม่บ้านก็ไม่พอที่จะแบบค่าใช้จ่ายเพราะพ่อน่ะหลังจากออกจากพ่อมาแล้วน่ะพ่อไม่เคยให้เงินที่จะแบบอันนี้ค่าโรงเรียนลูกนะอันนี้ไว้ซื้อของให้ลูกอันนี้ แต่พ่อจ่ายแต่พ่อจะให้แต่เฉพาะเงินค่าเทอมแต่ค่าเทอมพ่อก็ไม่ได้ให้เพราะพ่อเบิกได้ตอนช่วงที่เรียนม.1
อืม
2 3พอถึงเวลาที่โรงเรียนต้องจ่ายค่าเทอมโรงเรียนเขาก็จะให้เอกสารมาแล้วก็คุณต้องไปยื่นให้พ่อคุณนะเพื่อที่จะให้พ่อเซ็นแล้วก็ได้ค่าเทอมมาคือเมื่อไหร่ที่เอาบิลค่าเทอมมาให้พ่อถึงจะได้เจอแค่นั้นเองพอมาหาพ่อที่ทำงานแล้วนอกนั้นก็ไม่เคยได้เจอเพราะเราไปโรงเรียนแล้วก็พ่อก็ไม่เคยมาที่บ้านมาแม่ก็ทะเลาะกันกับแม่แม่ไม่ให้เข้าพ่อก็ต้องกลับพอม.3
อืม
ปุ๊บจะขึ้น จะเรียนต่อเนี่ยหนักที่แม่และคุณ มันหนักที่แม่คือแม่เขาไม่ไหวคนเดียว
อืม
ลูกสี่คน
อืม
ไม่ไหวเขาก็ เราก็เลยบอก ไม่เรียนตอนนั้นน้องยังเล็กอยู่ให้น้องเรียนอีกสองคน กับพี่สาวหางานทำ
อืม ใบค่าเทอมก็เลยไม่ได้พาพ่อมาเจอละ
ไม่ได้พาใช่ค่ะไม่ได้เจอพ่ออีกเลย
วันนี้ถ้าคุณพ่อมีโอกาสดูรายการของอีเต้ยอีจันและดูลูกสาวคนนี้อยู่อยากจะฝากอะไรไปบอกคุณพ่อ
อยากจะบอกว่าคิดถึง
คิดถึง
มาก
มากเลยเหรอ
มาก เพราะเราเป็นคนหนึ่งที่พ่อรักมาก
สัมผัสได้
ใช่พ่อสัมผัสได้คือจะผิดจะถูกไม่รู้ตอนที่อยู่กับพ่อจะผิดจะถูกไม่รู้น้องคนนี้ไม่โดนพี่โดน
กลัวหรือว่ากังวลไหมครับว่าถ้าหากว่าพ่อรับรู้คิดถึงลูกสาวแต่อาจจะ มีความคิดอีกอย่างหนึ่งกับการที่ลูกสาวมาอยู่จุดนี้
ติดคุก
กลัวเขารับไม่ได้ไหมครับ
ไม่รู้นะคะแต่ถ้าเป็นใจพี่คิดว่า เป็นพ่อแม่ลูกเป็นไงก็รับได้เหมือนแม่เรา รู้ว่าลูกไม่ได้ทำแต่ลูกรับแทนเขา แม่ก็รักลูกเหมือนเดิมยังไงก็คือพ่อแม่ แต่เราก็ไม่สามารถที่จะไปยั้งจิตใจพ่อได้ว่า ทำแบบแม่เราได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ในความรู้สึกคือดีใจที่ว่าถ้าเรามีโอกาส ก็เลยขอโอกาสนั้นค่ะแต่ก็อยากเจอค่ะ ถึงแม้กระทั่งเขาจะไม่ภูมิใจก็เถอะ ลูกคนนี้ก็ ถึงจะเลวถึงจะไม่ดี ก็รักพ่อรักแม่
ความหวังเล็กๆของนย.ครีมครั้งนี้ไม่รู้ว่าคำตอบที่ต้องเจอจะถูกคำว่ากำแพงสูงปิดกั้นหัวใจของพ่อหรือเปล่า หรือคำว่าลูกจะทลายกำแพงนั้นได้ต้องรอลุ้นนับแต่วินาทีที่ความหวังนี้ถูกส่งข้ามแดนไร้เสรีออกไปนะครับ
อีกหนึ่งความหวังนะ
อีกหนึ่งความหวังหวังมากด้วย
ถ้าเขาอาจจะปฏิเสธด้วยเหตุผลของเขาล่ะ อาจจะเมีย ปัจจุบันครอบครัวปัจจุบันของเขาหรือเขาไม่เคยมีลูกชื่อครีมมาก่อนทำไง
ให้รู้ว่าพ่อยังอยู่
แค่นั้น
ถ้าเขาจะปฏิเสธเราก็ต้องยอมรับมา แค่อยากรู้ว่าเขาอยู่หรือว่าเขาเสียชีวิตไปแล้ว
คิดว่า 100% คุณพ่อจะมีโอกาสได้เห็นหน้าพ่ออีกครั้ง
คิดว่า 100% อยากให้ท่านอยู่
กี่เปอร์เซ็นต์
สัก 80
80% หวังจะได้เจอคุณพ่อ
ไม่อยากให้พ่อตายเลย
ไม่อยากให้พ่อตาย
ไม่อยากเจอแบบนั้น
ไม่เคย เราก็อยู่มาตั้ง50 ปีแล้ว
50 ปีแล้วไม่เคยเห็นเฮ้ย
อยู่ฝั่งนู้น
รู้จักเลยใช่ป่ะ
รู้จักอย่างซีเลย
อย่างซีเลยด้วย
ปาฏิหาริย์แห่งรัก เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น